สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุนันทาวันชัยนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง บ่ว่าสิเป็นทางด้านอาหาร นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างภายในหมู่บ้าน อีกอย่างหนึ่งมันก็ประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ว่าเป็น ครัวเรือนเรานี่เป็นคลังอาหารนะคะ เหตุผลเป็นหยังจั่งค่อยได้เฮ็ด มาในแนวทางนี้ เราเล็งเห็นว่า อาหารของเกษตรเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน ของมนุษย์ ถึงสิเกิดสถานการณ์ แย่ๆหรือช่วงสถานการณ์ของโควิดที่เข้ามาในช่วงนี้เราก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้นะคะ ทุกอย่างที่เราปลูกในสวน เป็นอาหารได้หมดนะคะ ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือจะเป็นก่อให้มันเกิดรายได้นะคะอาจจะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะ หรือว่าต้นไม้ประดับที่เราปลูกอาจจะเห็นสวยงามแต่มันก็มีประโยชน์อย่างเช่นต้นหางกระรอกหรือฟอกเทลเราก็นำมาประกอบอาหารได้เป็นลูกปาล์มลอยแก้วนะคะอาจเป็นพวกพริกเราขายได้ แบ่งปันนะคะแจกจ่ายเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นบักนาวบักนาวนี่ขายลักษณะเป็นทั้งกิ่งตอนนะคะกิ่งพันธุ์แล้วก็เป็นทั้งเป็นผลนะคะ ทุกอย่างว่าจะเป็นอย่างในนาเราก็มีปลานะคะมีการเลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงกบนะคะ
สำหรับ เกษตรผสมผสานเรือนมะนาว ก็เป็นเกษตรที่มีแนวคิดว่า กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน คือเฮาต้อง สร้างเป็นศูนย์กลางของ พืช อาหาร ในท้องถิ่นของเฮา สำหรับแนวคิดอีกหนึ่งคือเฮาใส่ปุ๋ยเคมีน้อยที่สุด แล้วเฮาใส่ปุ๋ย คอกปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมัก ที่จากเศษอาหารของเฮา อีกอันนึงก็คือปุ๋ยก้อนชีวภาพ ปุ๋ยก้อนชีวภาพเนี่ยก็ มันก็มีประโยชน์หลายแนว ก็คือหนึ่ง ก็คือบำบัดน้ำเสีย อันที่สองก็คือ ใส่สำหรับร่องก้นหลุมเพื่อปลูกพืช อีกจุดหนึ่งที่เฮ็ดก็คือ ดินปลูก ดินปลูกมันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการปลูกพืช ในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาบอกให้คำนึงถึงดินปลูกกับปลูกตามหัวไรไปหน้า ก็ใส่ขี้งัวขี้ควายธรรมดาแต่ว่าการเจริญเติบโตของพืชมันก็บ่ได้ผลคุณภาพของพืชมันก็บ่ดี อันนี้มันก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งที่เฮาสามารถที่จะบ่ต้องใส่สารเคมีโดยเฉพาะช่วงนี้เกิดวิกฤตโควิดที่มันก็มาจากเข้าปีที่3แล้ว มันก็ทำให้ ประชาชนเดือดร้อน สำหรับใน เรือนมะนาวนี่ ก็มีปลูกพืชสมุนไพร ไว้หลายอย่าง ทั้งขิง ข่าตะไคร้ ขมิ้นขาว แล้วก็ฟ้าทะลายโจร ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันก็ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวเฮา ก็ประโยชน์กับเพื่อนบ้าน เฮาก็แจกจ่ายขยายพันธุ์ ไปมันก็เป็นโอกาสดีมีไข่เป็ด มีปลา กิน ได้ตลอด ในแต่ละมื้อเนี่ยเฮาบ่ต้องถ้าในเรื่องของพืชผักนี่เฮาบ่ต้องซื้อเลยก็ได้บ่ต้องซื้อนอกจากนี้ในสิ่งที่เฮาบ่มี ก็เช่นอย่างหมูเนื้อหมูจังซี่เฮาบ่มีเฮาก็ต้อง วิธีคิดก็คือเฮาก็เอาพืชผักเฮาเนี่ย ไปขาย แล้วไปแลกเนื้อหมูอันนี้คือการแลกเปลี่ยนเฮ็ดเกษตรเนี่ย เฮาต้องเฮ็ดทุกมื้อ เฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดเย็นเหนื่อยเฮาก็พัก เฮาต้องคิดวางแผน ปลูกพืช ทุกชนิด อย่าไปคิดว่าพืชนี่ ปลูกบ่มักเฮาต้องปลูกแม้แต่พืชบ่มักเฮาก็ต้องปลูกเพื่อในอนาคตมันอาจจะเกิดประโยชน์กับตัวเฮาเองอันนี้ก็คือแนวคิดของเกษตรผสมผสาน